สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ เรามาอยู่ที่ร้านอาหาร มาริโอ มาริโอนะคะ นี่บีสั่งอ่า อ่ากัดกระปุก อ่าสั่งกุ้งกับทูน่าสลัดไปนะคะ อันนี้ของหน้าตาเป็นของบีแบบนี้ แล้วก็ พี่ใหญ่กินเหมือนเดิมค่ะ พี่ใหญ่ <laughs> พี่ใหญ่
พี่ใหญ่บำรุงเนื้อเยอะ
อืมแล้วก็อันนี้ของพี่ใหญ่ <laughs> วันนี้แก้วเล็ก วันนี้แก้วเล็กของบีน้ำเปล่า แล้วก็อันนี้มากินกันเลย มาลงมือกันเลย มันน่ากินมากเลย โอ้ อันนี้เป็นพริกหยวก คือน่ากินมาก เราได้ส่วนลดด้วย อืม กินสลัดบ้างอะไรบ้าง
ๆแขก วี ไอ พี ได้ส่วนลดทุกวัน
อืม กินทุกวัน อาทิตย์นี้กินข้าวนอกบ้านอะ หลายวันละ วันนี้คือวันช็อปสุดท้ายจะไม่ช็อปละ เห็นนะ บีว่ามันเป็นมืดๆอะ เออ ฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะคะทุกคน ถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาก็แบบ ดูคนนั้นสิ <laughs> ถ่ายวิดีโอตอนกินข้าว อ้าวเขามีให้ชิมด้วยอ่ะตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปชิม
กินเลย
นี่ มุมนี้ดีกว่า ใช้อะไรกว่ากันเยอะ
เต้ไม่มาแล้ววะ
เห็นบอกว่าจะเดินมานะ อืม น่ากินมาก ชิมนะ
เอาเลย
แย่งเขามาก
ไม่เคยกินหมดสักที
อะไร เฟรนช์ฟรายนะ อืม บีอะตรงข้าม บีกินเฟรนช์ฟรายหมดแต่ว่ากินเนื้อไม่หมด
อืม พี่ไม่ค่อยหมดถ้าไม่หิวจริงๆอ่ะ
อืม อืม ชอบพริกหยวกอะ ทำไมหูบีออก เออ มีคนเคยสังเกตป่ะคะ คือเวลาไปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย หูจะออกตลอดเลยอะ เพราะพี่เป็นคนผิวผมเรียบไง แล้วหูมันก็โผล่หูกลาง อร่อย มาแล้วมาแล้ว <laughs> ว้าว เสื้อสวยจัง
ฮะ
เสื้อสวยกำลังทำวิดีโออยู่แล้วแล้ว
ใช่ไหม
ไม่หนูไปนั่งมัวเตอร์เห็นวิดีโอเขา
เอ๊ะ ต้องเอาเก้าอี้มา
Lämmitetäänkö เอเมียติลา
พี่แต้งมานั่งตรงนี้
Kiitos, kiitos.
คุณน้อง
ยี่ห้าเอว
บีถาม
อะไรคืออะไร
เสื้อ
เฮ้ย
ไหน
ใช่
ที่ไหน
เ
เนี่ยเหรอ
โอ แอนด์ เอ็มโย
อ
ตั้งกี่เหรอ
ใช่
ยี่สิบห้ายูโร พี่เต้มาโชว์เพื่อนหน่อย เฮ้ย ยี่สิบห้ายูโร <gasps> มันลดเหรอ
ใช่
เอ้ยแก
อืม ก็เราก็มาเมื่อกี้
เนี่ย
ใส่ดูคือบีเลย
เฮ้ยบี พี่พะใช่บีเอ่อเห็นพี่เต้ในรูปแล้วบีตรงแขนเลยตรงเนี้ยบีชอบสุดเลยพี่เต้
อืมใช่ไหมยี่ห้าเอวอ่ะรีบเอาเลย
คือเพื่อนๆดู แล้วมันได้ขนด้วยอ่ะอันนี้ถอดได้อีกต่างหากโอ้โห
โย ไม่โย
พี่เต้ขอขอขอยืมใส่หน่อยได้ไหม
ได
ไปโชว์เพื่อน
้ อือ
เฮ้ย
คือแกเลยบี
อุ้ยทุก ทุกคนแต่ว่าบีมีแล้วไงแต่ว่าบีของบีมันไม่เป็นแบบนี้
พี่ก็มี โย
แบบของบีมันไม่มีแบบขนอ่ะ
อุ้ยกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
โอ้ย โอ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยยี่สิบห้ายูโร มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะซื้อราคาอุ้ยพี่พี่พาบีดูแบบดูดีมากเลยเหมือนนักท่องเที่ยวเนาะ
อืม อืมมันตัวลิต
อะไรนะเหมือนอะไร tourist อ๋อเหมือนตัวลิสบีนึกว่าเหมือนตัวลิส
ตัวลิต ตัว ตัวลิต
โอ้ยเอ้ยอุ้ยสวยมากเลยเราต้องโฉบแบบตอนเนี้ยนะ โฉบอุ้ยขอมาวางข้างหลังดีกว่าไหม เออสวย
คนแย่
เฮ้ยเท่ากับตัวอันไทยยี่สิบห้าเสื้อที่บีใส่นี่สิบห้ายูโรนะคะเผื่อมีคนอยากรู้ หรือเปล่าไม่รู้ อ้าวขับรถไม่ใช่หรอ
ขับรถไม่เป็นไรเดี๋ยวเดิน
ขับรถ เออเดี๋ยวโทรบอกโกลีสิ
อืม ครับ ขับหรือไม่ขับก็อีหันสมา
พี่เต้ผอมลงอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เรื่องเกงตัวสิบไหม
สิบสี่เก้าสิบ
ยี่สิบห้ายูโรพี่เต้เขาทำมาเพื่อบีโดยเฉพาะบีไปเอาอีกตัวหนึ่งสีสีออก
ใช่ไหม Joku video menee meno.
โย
<laughs> ฮัลโหลเซลสาวลิส
Ei menen pois.
อันเนี้ยยี่สิบห้ายูโรแล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ยพี่เต้ดู
ใช่ไหม สิบสี่เก้าสิบเองเนี่ยซื้อสามตัว
เฮ้ย
พี่เก้าพี่สิบเอว
โอ้โห
สิบเอล
เราต้องใส่แบบนี้แหละใช่
ใช่ไหม
เราต้องหาของที่แบบถูกๆอืม
เพราะว่าอันนั้นน่ะมันขายาว แต่ว่าไปซื้อไอ้สองตัวกับไอ้บีเนี่ยไอ้ไอ้ปลานั้นหนักเลยสองตัวแปดสิบกว่า
อ๋อ ตามจริงวันนี้มันหยุดแล้วเนี่ย
สาวสวยพี่ได้ทำผมอย่างนี้สวยๆให้มันดูแบบเออบีต้องทำมั่ง
มันไอ้นี่ไงมันมัดไง
อ๋อเออ
มัดไว้ตอนเช้าอยู่โอเคป่ะ
พี่สาวสุดสวยนู่นน่ะกิมปิสเค
Hashtag Mario Hashtag Mario
เคกับเมาทุกวันเลย
เคเมาทุกวัน เคเมาทุกวัน วันนี้บีงด
กินปิ้งดีทุกวันเลยคนทำความสะอาด
พี่เต้เดี๋ยวบีจะให้ดูพอดีบีวางกล้องอยู่ นี่ดูพี่ตา โฮเอ็นเอ็มค่ะ เท่าไหร่นะพี่พา
ห้าเอวเก้าเก้า
คุณอะ
ดีดีเดี๋ยวบีให้ดู
พี่ไปแอบทาแต่พี่ไม่ซื้อ
ไอ้ที่ตาทาตาเนี่ยนะ
สีเหมือนไอ้นี่เลยอะสีแบบธรรมชาติมากเลย
วิงมากเลย
อืม
ใช่สวยมากเลยอะ
คุณอะ
ไม่ธรรมดา คือเราต้องหาของถูกไง เมื่อก่อนไม่รู้ไง ใช่ไหม เราก็ซื้อยันเลย แต่เดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้อยู่เหรอ
วันนี้หยุด พรุ่งนี้ด้วย แต่ว่ามาช่วยเขาไง
อ่ะแล้วพี่เข้ามาไหมอ๋อ
มาช่วยเขาไง เพราะว่าสองคนเนี่ยเขาแบบ
อ๋อ
คนมันเยอะมากอะ
แล้วเราได้ค่าแรงไหม
อืม
ได้ค่าแรงไหม
บอ เท่าเดิม
มันรวมอยู่ใน
แต่บอก แต่ว่านี่ไง ได้ฟรีให้ฟรีนะ
อืม
อืมแค่นั้น
แค่นี้แล้วก็
พี่คือลดให้แล้ว
นี่หาหนาไม่
เดี๋ยวลดอืม
เรียกพี่พิธาว่ะ
Kiitos Ellu.
อ้าว
อืมเขาลดหุ่น
อะไรอะ
ลดคุณอย่างนั้นนี่น้ำมัน อมน้ำมันทั้งนั้นเลย
อาหารของคนลดหุ่นค่ะ อันนี้คืออะไรพี่เต้
มอสซาเรลลาติโก
โอ้ยไม่เคยกิน
เอากินเลยชิม
เอ ดูสลัดตียังไม่หมดเลยนี่ คือเยอะและใหญ่มาก คือจานเบ้อเร่อเลยอะ
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ ถ่ายวิดีโออยู่ไง
อืมนี่เอากระดาษรองไว้ อืม
ไปไหนกันมามั่งล่ะ
เดินตัวเกแถวนี้
เดินทุกร้านอะ เข้าฮาโลเดนมาแล้วนะ
เข้าแล้วเมื่อวานเข้าแล้วเมื่อวาน
พี่เข้ายังเนาะ เขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะ
อืม
ไปร้านเครื่องสำอางโอ้ยเหงื่อหยดติ่งๆว่ะ
อืม
ร้อนจิ๊บหาย
พี่เต้บีอ๋อ บีลงรูปให้ดูแล้วนี่
รูปไหน
ของรูปไม่ไหนอ่ะ
อ่าโยไปลองแล้ว
พี่รู้ป่ะ ที่กิ๊กอะร้านกิ๊กอะ
อ๋อ
ให้ทายเท่าไหร่
เนาะ
แพงกว่าอีกอะ แพงกว่าที่เราซื้อใน City Market อะ City Market สิบสองเอลใช่ไหมที่มันเป็นอ่า medium coverage อะ
อืมแต่ว่ามันเล็กมากเลยอ่ะ
สิบสองยูโร พี่แต้ทานิดเดียวไม่ต้องทาเยอะ พี่ปัดปุ๊บอะวันนี้บีก็ทามาดู อันนี้ medium coverage นะเนี่ย กิ๊กเลยอะ
นวลเลย
อืมอืมจริง อร่อยอะอันเนี้ย บีชอบพริกหยวกอะ
เมื่อวานนี้ไอจูมากินอาหารไหม
ไม่เห็นนะ
มันบอกว่า
แต่ว่าไอเด็กผู้ชายคนนั้นอะ ชื่ออะไรกล้องอะ
อืม
กล้องหรืออะไร
ลูกใคร
ที่เคยจีบลูกลูกสาวพี่เมย์ไง
อืม
ผู้ชายเด็กผู้ชายไทยอะ
ไม่ใช่ชื่อกล้องชื่ออะไรวะไอ้น้องอะไรวะน้อง
ชื่ออะไรอะ
เออบีไม่รู้จัก
ก้า
ก้าอ๋อชื่อก้าเหรอ
ก้า
พี่จะบอกล้อหล่อเด็กไทย
อืม แต่ปากมันดีดีเนาะเขาเรียกพูดจาแซวคนดีหมายถึงว่าแบบพูดจาทักทาย
บีไม่รู้จัก
ไม่เคยคุยไงแต่ว่าก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ดีอืม มันพูดดี บีแบบพูดแบบ พูดพูดดีเกิดมาเป็นคนพูดจริงๆน่ะพูดแบบทุกแต่มันพูดตามสไตล์เด็กวัยรุ่นน่ะนะหมายถึงว่านะ
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ว่าใครแต่หมายถึงว่ามันพูดเข้าใจพูดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบว่าเออเข้าใจแบบว่าเหมือนคนฟินพูดจากล้าหาญเหมือนชื่อมันเลยอะ
เข้าใจพูดอ๋อ อืม
เอาไม่ชิมเหรออร่อยอร่อย
ไม่หรอกกลัวพี่ไม่อิ่ม
ไอ้มันบอกว่าลูกมันบอกว่าลูกมันน่ะอยากกินเออ
เดี๋ยวไม่พอ
พวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรน่ะ มันบอกว่าร้านจีนมีข้าวผัดขายไหมพี่ว่าตอนนั้นนะเขามีโลนัทนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ Sipuli เหรอ
อือฮึมารีหน่อยตัว
แนวว่า ว้า
เฮ้ยอร่อย
บีกินไม่ได้แล้วไง sipuli ทั้งหลายเลย
ไม่นี่เอากินดิจะได้แบบ
โหตายเลย คืนนี้บีพรุ่งนี้บีไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ ถ้ากินอ่ะ บีจะ
เขาห้ามกินอะไรนะ
กิน sipuli ruisleipää rusinoita
โรคอะไรหรอก
kaikkea จ้ะมาอยู่ฟินหนักหนักเข้าไปใหญ่
ลูกมันอยากได้ลูกโป่งเนาะเมื่อวานเนี่ยเอาเงินแชร์มาให้
อืม
อยากได้เหรอลูกก็เลยเรียกว่าป้อยก็คือเอาไปให้ตรงตรงนู้นสักอันนึงไหมเอาให้ก็บอกว่าสงสัยวันนี้พี่เต้จำหนูไม่ได้นะพี่พาวันนี้เนาะ
อืม แล้วไม่เห็นอาหารเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบสูงๆอ่ะ แก้วก็ตั้งไม่ได้วะ คุณแม่ <laughs> เฮ้ยก็ตั้งไม่ได้
ช่วงนี้รู้สึกกินถี่เหลือเกินออฟฟิศถี่
บีพยายามแล้วนะมันตั้งไม่ได้
ไม่เป็นไร
น้อย
เดี๋ยวจะเบื่อถ้าเบื่อแล้วเป็นปีสองปีพี่ไม่กินเลยนะ
เอ๊ นานๆเขาถึงจะให้กินเนื้อทีนะ อาทิตย์หนึ่งกินเนื้อสองวัน ใช่ เพราะว่าระบบเผาผลาญระบบย่อยอาหารมันจะได้ดีๆ
อาทิตย์โนด อาทิตย์นี้โดนไปกี่รอบแล้ววะสามรอบนะ
มันย่อยยาก
ตั้งแต่วันอาทิตย์นู้นเดี๋ยววันนึง
อืม
มากินกับป้าอีกวันหนึ่ง
อืม
ไม่เห็นเลยพี่ปุ๊เห็นเล่นเครื่องอยู่ตรงเนี้ย
อืมพี่มากินกับพี่ปูวันนั้นเด้ วันที่ลูกพี่มากินนะ เต้ไม่อยู่หรอมั้ง
อ๋อ
เต้ตังกับพี่ไม่มา
ไปแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ คุณพี่ <laughs> เอาถ่ายรูปเอง